ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปมา reaction ตัวอย่าง YDestiny ครับผม อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไป reaction พร้อมๆกัน ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงไป follow ทาง Instagram ด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สี่อ่ะมันจบไปแล้วคู่ของหนุ่มวันอาทิตย์ ก็คือครูพี่ซันกับน้องเหนือหยกว่าทุกคนน่าจะฟินกับความน่ารักของน้องแม็กกับน้องนัทมากๆเหมือนที่หยกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดู fulfill แล้วก็น่ารักมากๆนะครับผม ใน อี พี ที่ห้าเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทคู่ใหม่แล้ว ก็คือคู่ของหนุ่มวันจันทร์สองคนนี้เลย นี่คนนี้คือหนุ่มวันจันทร์ อันนี้คือน้องในเรื่องชื่ออะไรชื่อชื่อทีมปะที่โผล่มาใน อี พี ที่ สี่แล้วครั้งหนึ่งที่นั่งอยู่กับน้องเหนือ ที่ทำให้ครูพี่ซันแบบหึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าจำกันไม่ผิดเขาเล่นอยู่คณะนิเทศนะนี่หยกจำไม่ได้ว่าเขาเล่นที่ไหน เดี๋ยวเรามา reaction ดูพร้อมๆกันแล้วมาเดากันว่าใน อี พี ที่ห้าจะไปในทิศทางไหนจะเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์คุยกันนะครับ เลย
กูยังฟินอยู่ ถ้าทางไอ เด็กคนนี้จะจีบยากว่ะถึงมึงอยากได้ก็ไม่ง่ายหรอก
Virgin Boy
ทำไมอยู่ดีๆ พี่ถึงมาทำดีกับผมอะครับ
พี่ทีมทำอะไรครับเนี่ย
ชื่อทีม
พี่จองไว้ก่อนนะครับ
ผมไม่เคยนะครับพี่ทีม
เดี๋ยวพี่จัดการให้เองครับ
แม่งหลอกฟันเด็กชัดๆโอเค จบไปแล้วอย่างรวดเร็ว เออก็น่าจะเป็นพี่ทีมอ่ะ ถ้าหยกจำตอนดูใน trailer ไม่ผิดนะ พี่ทีมคือหนุ่มนิเทศสุดฮอตที่สุดในมหาวิทยาลัยประมาณนั้นน่ะ กับน้องอีกคนเนี่ยหยกจำชื่อไม่ได้ที่เป็นตัว main ในเรื่องที่เป็นหนุ่มวันจันทร์นะครับผม เป็นเหมือนหนุ่มเนิร์ดคนหนึ่งที่ เป็นแบบเป็นคนเด็กเนิร์ดๆคนหนึ่งที่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ฮอตหรือโดดเด่นในมหาวิทยาลัยขนาดนั้นประมาณนั้น แล้วก็ ไปหลงรักและชอบหนุ่มที่ฮอตที่สุดในมหาวิทยาลัยก็เป็นในเรื่องประมาณนั้นนะ ถ้าหยกจำไม่ผิด ส่วนในตัวในใน teaser ที่เราเห็นอันเนี้ย เหมือนว่า อ่า ทีมอ่ะกับเพื่อนๆกันอยากได้ชอบน้องคนนี้แต่รู้สึกว่าแบบ มันเป็นยากแล้วเหมือนมันเป็น มันเป็น คำท้าหรืออะไรของกลุ่มเด็กที่เป็นกลุ่มฮอตในโรงเรียนว่าแบบอยากได้ต้องได้ประมาณนั้นนะครับผมและสุดท้ายถ้าเดาพล็อตเรื่องไม่ผิดสุดท้ายเขาก็แบบ ทีมก็เหมือนพยายามจะเอาชนะกับเพื่อนแบบเลย มาจีบน้อง เดานะ สุดท้าย ถ้าตามพล็อตทั่วๆไปมันก็ควรจะเป็นว่า สุดท้ายก็ชอบจริงๆ แล้วน้องมารู้ทีหลังว่าแบบเฮ้ยยูจะแบบ ทำเพราะอยากจะเอาชนะกับเพื่อนใช่ไหม นี่เดานะ แล้วก็ เหมือนทะเลาะกันแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมารักกันเพราะสุดท้ายเขาก็รักกันประมาณนั้น maybe โอเคคลิปนี้หยกน่าจะลงให้ทุกคนดูกันประมาณ น่าจะวันอังคารสายๆบ่ายๆครับผมเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนว่า คิวลงมันมีตอนไหนแล้วตัดต่อเสร็จตอนกี่โมงคลิปมันไม่มันไม่ยาวครับน่าจะตัดต่อแป๊บเดียว แล้วคืนนี้เราดูพร้อมๆกันทาง AISPLAY นะครับผมตอน สามหรือสี่ทุ่มไม่ maybe จำไม่ได้อะ ตอนสี่ทุ่มใช่ ตอนสี่ทุ่มแล้วไงเจอกันคลิปหน้าช่วงนี้ออกไปข้างนอกนะครับ ใส่หน้ากากตลอดเวลาเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อที่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ น่ากลัวไง take care นะครับ bye.